สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกับผมพิสุรชาติอีกคลิปหนึ่งแล้วครับเนาะ ที่ลงไปประมาณสี่ห้าคลิปกับ มีคนเบิ่งแหน่บ่มีแหน่เนาะ ผู้ติดตามก็ยังคือเก่าอยู่ เนื่องจากว่าพี่น้องบ่ให้ความสนใจเนาะ ไปสนใจตั้งแต่ยูทูบเบอร์ ประเทศลาว เวลาเขาลงมาพากันแล่นใส่เนาะแล่นใส่ไป กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วคนก็โอนเงิน พี่น้องก็สิว่ามาจมอย่างอีกมัน ก็เว้าไปซื่อนี่แหละครับ ขออนุญาตเด้อ เว้าไปเนาะบ่มีแนวสิเว้ากับพี่กับน้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตาม คำ ที่ได้บอกไว้ก่อนหน้านั้นคือว่า สิพามาเบิ่งสวนมะขาม มาเบิ่งวิวครับบ่อยากมาให้มาเบิ่งอิหยังดอก มาเบิ่งวิวบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ หลังจากที่มันรกก็ตัดหญ้าไป ตัดหญ้าก็ใส่เคียงแหน่ ใส่มือแหน่คันที่ ราบๆเรียบๆจั่งแบบที่เห็นนะครับพี่น้องเห็นบ่นะ จั่งซั้นก็ เอาเคียงตัดหญ้าเถอะครับ แต่ว่าคันเป็นเนินสูงๆพู้นเด้อ เป็นค้อยเป็นเจ้ยขึ้นมาจั่งซี้ก็ สิเอาเคียงตัดหญ้าก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันอันตรายจักหน่อยมันสิตกเขามื่นลงไป ผมเคยมื่นเด้ผมเคยมื่นวางหลายปีแล้วล่ะ ตอนผมเออร์ลี่ใหม่ๆผมมาเฮ็ดไร่ใหม่ๆแม่นบ่ล่ะ ใส่เคียงตัดหญ้า มื่นลงไปโอ้พี่น้องอันตรายครับ กลิ้งไปกับเคียงตัดหญ้า ดีได้เป็นเคียงตัดหญ้าข้อแข็งข้อยาวแม่นบ่ล่ะ คันคันเป็นข้อแบบ สะพายหลังอันงอๆนั่นน่ะ นั่นล่ะครับมันสิกลับมาฟันพี่น้องระวังไว้เด้อ ผมแนะนำพี่น้องว่าคัน สิใช้เคียงตัดหญ้าผมแนะนำให้ใช้เคียงตัดหญ้าแบบ ข้อตรงครับ ข้อตรงๆข้อแข็งๆนี่ นี่มันปลอดภัยกว่ากัน อย่างน้อยเวลา เราตัดไปจั่งซี้ เคียงมัน คันเร่งมันค้างจั่งซี้ ผมนี่เกือบครับ เกือบมันถูกอั่น ใบพัดมันตัดเอา ตอนนั้นผมซื้อเคียงข้ออ่อนมา ข้อแบบพี่น้องก็คือข้ออ่อนเนาะอันบักโค้งๆอะนะ บางห่าลางคนก็คิดว่ามันสำบายเด้อนะผมก็เข้าใจจั่งซั้นครับที่แรก เข้าใจว่าตัดจั่งซั้นมันสำบายดีมันบ่คือสิตัดดีซั้นดอกว่าสิภายภายหลังบ่แม่นเด้อครับ เทิงเมื่อยเทิงอันตราย ย่างขึ้นเนินนี่บ่ได้เด้อพี่น้องต้องใช้สองมือ พี่น้องต้องใช้สองมือประคองเด้ ประคองเคียงตัดหญ้า แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าคันเคียงข้อแข็งนี่ใช้มือเดียวก็ได้ครับ เวลามันเกิดอุบัติเหตุหยังมานี่เอา เอาใบพัดมันนี่ไปงัดกับ ง่ามไม้ไว้ แต่ว่าอันอันอัน อันข้ออ่อนนี่ข้ออ่อนนี่พี่น้องสิไปงัดบ่ได้เด้อครับ งัดไปนี่ก็ จักสิอยู่บ่อยู่ บัดสิถอดออกก็ถอดยากเด้อบัดมันพายอยู่หลังกันบ่ล่ะ โอ้ยผมนี่เกือบตาย ผมเต้นหนีท่านนี่เหลือบ่พอศอก มันสิฟาดขาผมอะ ตั้งแต่มื้อนั้นมาครับเดี๋ยวนี้ผมถอดถิ่มอยู่บ้านผมบ่ใส่เลย พี่น้องจำไว้เด้อจำความผมไว้เด้อคันพี่น้องสิใส่เคียงตัดหญ้านี่ ให้ใส่เคียงข้อแข็งครับ อย่างขี้ไล่นี่คันมันเป็นหยังมามันก็คามือเฮาอยู่เฮาก็ยัดใส่ ง่ามไม้ไว้ เอาไปขวางกกไม้ไว้จังซี่มันก็อยู่แล้วครับ แล้วก็จังถอดออก แล้วจังค่อยว่ากัน แต่ว่าคันเคียงข้ออ่อนนี่โอ้ยพี่น้องเอาบ่ทันเด้ นะครับเขาตายมาหลายคนแล้วผมสิบอกให้ ก็ด้วยความ เป็นห่วงเนาะว่าปรารถนาดีพี่น้องก็บอกครับมีหยังก็บอกกัน พี่น้องก็สิว่าโอ้มาเว้า อีหยังนี่ บ่มีประโยชน์ว่าซั่น เบิ่งเอาครับ หาประโยชน์บ่ได้ดอกก็สิเว้าจังซี่ล่ะแนวใดแนวใดพอบอก พี่น้องได้ก็สิบอก เนาะ ตามภาษาของคนอีสาน หลงบ้านหลงถิ่น นะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ได้ยินไปเปิด Facebook เปิด Facebook ไปพ้อ หมู่เดียวกันเขาลงไว้ว่าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเสียชีวิต พี่น้องกันแท้ๆแต่ว่าบ่แม่นพ่อแม่เดียวกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ เออ เพิ่น ก็เป็นอ้ายฮัก บ่มีผู้ใดบอกผมเด้อผมไปหาพ่อเอง ผมก็โทรศัพท์ไปถามเมื่อวานเขาก็บอกว่าแม่นอีหลีว่าซั่น อายุก็บ่ทันหลายดอกครับ หกสิบเก้าปีจักหลายบ่หลายเนาะ เออสิว่าหลายก็หลายสิว่าน้อยก็น้อยแล้ว คันเป็นสมัยก่อนนี่คนอายุห้าสิบนี่ก็ถือว่าอายุหลายเด้อครับ แต่ว่าคุมื้อนี้คนอายุเจ็ดสิบแปดสิบนี่ยังว่าบ่หลายเด้ คุมื้อนี้นะ เพิ่นก็เสียไปผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เคยเห็นหน้ากัน อยู่ดีๆก็นอนป่วยว่าซั่นเพิ่นว่า นอนป่วยอยู่บ้าน ป่วยได้เจ็ดมื้อเท่านั้นแหละ ปาไปเลยบัดนี้บ่ได้บอกได้กล่าว จั่งซั้นล่ะเพิ่นว่า ชีวิตเฮามันบ่แน่บ่นอนครับความตายเนี่ยมันแขวนคออยู่เพิ่นว่า ฝากพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าผมเอาเรื่องหนักสมองมาเว้าครับกับ มีหยังก็เว้าสู่กันฟังเนาะ อันหม้องผมอยู่นี่อยู่อำเภอหล่มเก่าครับอยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ บ่ห่างจากนี่หรอกสิเป็นถนนลอยฟ้าที่พี่น้องเคยเห็นนั่นล่ะ บ่ห่างหรอกประมาณจัก บ่เกินยี่สิบกิโลดอก คันมันคันมันเกินก็เกินไปบ่เกินกิโลนึงเอา อยู่นี่ก็ คนแถวบ้านเฮาก็มาอยู่กับ บ่หลายปานใดดอกประมาณจักยี่สิบสามสิบคน มาเป็นลูกเขยเขาแหน่แบบผมนี่ มาเป็นลูกไผ่เขาแหน่ มาหารับจ้างมาเป็นนั่นเป็นคนงานก็มี แล้วมาได้ลูกได้เมียอยู่รอนี่ก็มีครับหลายคน บ้านเฮาคนตามประสาคนอีสาน ไปทั่วทีป อยู่หม้องใดก็มี สู้ชีวิตกันไป จังผมนี่ก็ มาอยู่นี่ก็ หลายปีแล้วครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมเคยลงคลิปบอกไปแล้วล่ะจักจำได้บ่ได้ดอกคือสิบ่จำดอกบ่บ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เลย อยู่ไป มาที่แรกก็มารับราชการ เป็นทหาร อยู่พู้นอยู่เพชรบูรณ์อยู่ค่ายใหญ่พู้นน่ะ พอตั้งแต่ อายุห้าสิบสี่ปีก็เออร์ลี่ออกมาครับ มาอยู่ไปอยู่กันตามประสา ลูกเต้าก็ เรียนหนังสืออยู่ ผู้หนึ่งก็ทำงานแล้ว ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะชีวิต ด้วยความคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง มีหยังก็สิมาเว้าให้ฟัง คิดออกหยังก็สิเว้าให้ฟัง แล้วแต่พี่น้องสิเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็อยากให้สนับสนุนยูทูบเบอร์คนเฮ็ด YouTube คนไทย คนภาคอีสานนะครับ ให้ แชร์บอกหมู่กดให้นั่นแน่ว่าซั่น กดให้เลาแน่ว่าซั่นบ่เบิ่งให้บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกครับ ก็กดไปพอได้กำลังใจไป อย่าสิไปกดให้ตั้งแต่ยูทูบเบอร์ประเทศลาวเห็นเขา คลิปออกคลิปมาน่ะพากันหุ่มกด ก็บ่ว่าดอกครับก็เรื่องของท่านนั่นล่ะเนาะ แล้วแต่ท่านสิเมตตา ลางเที่ยคนไทยเฮ็ดหยังก็บ่ถูกตาคนไทยนำกัน ผมเคยเห็นอยู่ตั้งแต่คนบ้านเดียวกันนี่ พี่น้องกันนี่ บ่สนับสนุนกันเด้ ไปสนับสนุนผู้อื่น พี่น้องกันนี่ขายของคนบ้านเดียวกันนี่ขายของบ่พากันซื้อ พุ่นน่ะพากันไปซื้อบ้านอื่นไกลๆพุ่นน่ะ เขาถามว่าคือจั่งไปซื้อไกลเขาว่า ซื้อบ่ซื้อหัวมันดอก ย้านมันได้ดี เอาบ่ผมเว้าบาปในแม่นอีหลี คือกันนะครับกับพี่น้องเฮาบ่ค่อยสนใจคนไทยนำกัน ไปไปสนใจประเทศเพื่อนบ้านห่าลางเที่ยจนเบิดเนื้อเบิดตัวเด้ ผมลง YouTube อีกช่องหนึ่ง มีแต่คนไทยมาด่าผมว่าผมไป ไปว่ายูทูบเบอร์ประเทศลาวผมก็บอกว่า อย่าสไปเอาเงินให้เขา เดี๋ยวโตนเอาให้ลูกให้หลานบ่พากันเสียมาด่าผม ด่าเสียหายสาปแช่งพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้ ก็เว้าให้ฟังครับก็ปลุกจิตสำนึกพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องสิคิดบ่คิดผมก็ ห้ามบ่ได้ดอกผมก็บอกได้เท่านี้ เบิ่งและดูแลคนอีสานนำกัน เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับให้ร่ำๆรวยๆเด้อ